โย่วสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาต้มจืดหมูสับใส่วุ้นเส้นครับนะครับ หมูสับครับ เทียมที่ตำแล้วใส่ลงไป หัวไชเท้าครับใส่ลงไป ตามด้วยนี่ครับ เห็ดหอมครับ หมูครับ อันนี้ปรุงแล้วนะครับเนี่ย ใส่พริกไทยนำนะครับเนี่ย ผงชูรส รสดี น้ำมันหอยครับ ใส่ลงไป อยู่ในก้อนหมูนะครับ ปรุงเรียบร้อยครับ ใส่หมูลงไป แตงครับ ใส่แตงลงไปนำ ใส่เห็ดลงไปเลย นี่ ใส่เลย นี่ครึ่งช้อนครับ ผงนัวครับ ตามใจชอบ หอมรวมครับ ปรึ๊บลงไป แซ่บครับ มา แซ่บๆ เหมือนกันนะพี่น้อง โอ้ พูด หมูเป็นก้อนเป็นก้อนครับ